คุณแม่ตั้งครรภ์หลายๆคนนะคะ มีความกังวลเรื่องของระดับหน้าท้องค่ะสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ว่าเอ๊ะเราท้องห้าเดือนทำไมคุณแม่ท่านนั้นดูท้องโตทำไมของเราอยู่แค่ระดับสะดือสะดือหรือว่าแทบจะมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว คุณแม่อย่ากังวลแล้วก็อย่าเปรียบเทียบนะคะ ว่าทำไมเขาท้องใหญ่เราท้องเล็กทั้งที่อายุครรภ์เท่ากันนะคะ วันนี้เรามาฟังนะคะ ระดับหน้าท้องโดยคร่าวๆนะคะสำหรับอายุครรภ์ในแต่ละเดือนค่ะสำหรับในการตั้งครรภ์นะคะ สิบสอง สัปดาห์นะ สิบสอง สัปดาห์แรกเนี่ย ระดับหน้าท้องของเราก็อยู่เหนือประมาณนะคะ หนึ่งส่วนสาม มากกว่ากระดูกหัวเหน่า หนึ่งส่วนสาม เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะยังคลำไม่พบนะคะ สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์สามเดือนนะคะ พอตั้งครรภ์อายุครรภ์สิบหก สัปดาห์ ระดับหน้าท้องของคนท้องจริงๆ เป็นระดับมดลูกนะคะ ไม่ใช่ระดับของพุงหรือว่าไขมันที่สะสมบริเวณหน้าท้อง ระดับยอดมดลูกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สองส่วนสาม เหนือกระดูกหัวเหน่าของเราแค่นั้นเองค่ะ พออายุครรภ์ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ หรืออายุครรภ์ประมาณ ห้า เดือน ระดับหน้าท้องนะคะ หรือว่าระดับยอดมดลูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสะดือ คุณแม่จะรู้สึกว่าคลำได้แข็งๆนูนๆ อยู่ประมาณสะดือ หรือถ้าวัดเป็นเซนติเมตรนะ ถ้าคุณแม่อายุตั้งครรภ์ห้าเดือนเนี่ยค่ะ จะวัดได้ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็คือบวกลบประมาณ สาม เซนนะ นี่คือคุณแม่ตั้งครรภ์ห้าเดือนจะเห็นว่าระดับยอดมดลูกอยู่แค่สะดือแค่นั้นเอง สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์หกเดือนหรือว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์ ระดับหน้าท้องเราจะอยู่ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ เหนือระดับสะดือ เหนือระดับสะดือของเราไปจนถึงจากสะดือนะคะ ถึงกระดูก เอ่อ ซิมฟิซิสพิวบิส หรือกระดูกลิ้นปี่ อ่า กระดูกใต้ลิ้นปี่เราเนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน ถ้าหกเดือนก็เพียงแค่ หนึ่งส่วนสี่ เหนือสะดือขึ้นไป หรือถ้าวัดเป็นเซนติเมตรก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะ หรือแค่บวกลบ สาม เซนติเมตรแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณแม่บางคนอย่ากังวลนะ ใครที่เป็นท้องใหม่ท้องแรก ไม่มีหน้าท้องเนี่ย หกเดือนบางคนแทบจะไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ถ้าบางคนที่อาจจะเป็นท้องหลังหรือมีพุงเยอะอยู่แล้วเนี่ย อาจจะดูเหมือนท้องใหญ่ เอ้ย ทำไมดูใหญ่กว่าเราเยอะ นั่นค่ะอาจจะเป็นไขมันที่สะสมเป็นพุงเขาก็ได้นะคะ ให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเชื่อการตรวจครรภ์ของคุณหมอพยาบาล หรือเชื่อการอัลตราซาวด์ดูน้ำหนักทารกในครรภ์นะคะ ถ้าคุณแม่อายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ หรือประมาณ เจ็ด เดือน ระดับยอดมดลูกก็จะประมาณหนึ่ง เอ้ย ขออภัย สองส่วนสี่ มากกว่าสะดือ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ ถ้าวัดเป็นเซนติเมตร หรือว่าบวกลบ สาม เซนนะคะ จาก ยี่สิบเจ็ด เซน เพราะฉะนั้นถ้าบางคนเนี่ยท้องประมาณ เจ็ด เดือนถึงเริ่มมองเห็นว่ามีการท้องการตั้งครรภ์ท้องเริ่มออกเหมือนที่เราพูดนั่นคือเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่ากังวล บางคนท้อง เจ็ด เดือน โอ้โห ดูท้องใหญ่มาก ท้องโตมาก แต่บางคนนะคะ เพิ่งจะมองเห็นนะ แต่ถ้านอนลงดีๆ แล้วให้คุณหมอพยาบาลตรวจครรภ์เนี่ย ถ้าวัดเป็นเซนติเมตร ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร หรือบวกลบ สาม เซนนะคะ พอคุณแม่ตั้งครรภ์อายุครรภ์ แปด เดือน หรือว่า สามสิบสอง สัปดาห์ ระดับยอดมดลูกก็จะเห็นชัดขึ้นเลยนะคะ ถ้านอนตรวจครรภ์เนี่ยจะวัดได้ประมาณ สามสิบสอง เซนหรือ สามส่วนสี่เหนือระดับสะดือขึ้นไปนะคะ นี่คือ แปด เดือนละชัดเจนมากเลยนะคะ เริ่มเนี่ยเป็นไงคะ มือเท้าก็เริ่มบวมนะคะ ท้องก็เริ่มโต อ่า พออายุครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ อันนี้ เก้า เดือนแล้วนะคะ ระดับยอดมดลูกเนี่ยจะสูงสุดเลยนะ ก็คือประมาณ สี่ส่วนสี่ เลยนะคะ เหนือระดับสะดือของเราวัดได้ก็ประมาณ สามสิบหก บวกลบ สาม เซนเช่นกันนะคะ พอคุณแม่อายุครรภ์ สิบ เดือนนะ สี่สิบ สัปดาห์แล้วครบกำหนดคลอดละ อันนี้ระดับหน้าท้องจะเริ่มลดลงนะคะ คุณแม่เหลือประมาณ สามส่วนสี่ เหนือระดับสะดือ เพราะว่าส่วนนำเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานละ จะรู้สึกว่าเอ๊ะท้องดูลดลง รู้สึกสบายขึ้น แต่จะปัสสาวะบ่อยขึ้น เดินลำบากขึ้น เนื่องจากส่วนนำเริ่มเคลื่อนเข้าสู่เชิงกรานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นระดับยอดมดลูกนะคะ คร่าวๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปจนถึงครบกำหนดคลอด สี่สิบ สัปดาห์นะคะ ระดับยอดมดลูกก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะ อย่ากังวล อย่ามองด้วยสายตาว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นอายุครรภ์เท่ากับเรา เจ็ด เดือนเหมือนกัน ทำไมเขาท้องดูโต ทำไมเราท้องดูแค่เล็กนะคะ ถ้าคุณหมอพยาบาลตรวจครรภ์แล้วน้ำหนัก ยิ่งคุณหมออัลตราซาวด์แล้วน้ำหนักทารกในครรภ์สมส่วนนะคะ ตามอายุครรภ์ ยี่สิบแปด วีค เจ็ด เดือน น้ำหนักเด็กเด็กนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณหมอแจ้งประมาณนี้ แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถึงแม้เราจะมองดูแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมดูท้องเล็กไหมอะไรอย่างเงี้ย อย่ากังวลนะคะนะ เพราะว่าระดับยอดมดลูกของทุกคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะเท่ากัน เน้นนะคะว่าเป็นระดับยอดมดลูกไม่ใช่ระดับพุง ระดับไขมันที่สะสมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเครียดอย่ากังวล ให้คุณแม่เชื่อจากการตรวจครรภ์ จากการวัดระดับหน้าท้องของคุณหมอพยาบาลที่ตรวจครรภ์นะคะ หรือเชื่อตามน้ำหนักของทารกในครรภ์ที่คุณหมออัลตราซาวด์นั่นเองค่ะ